บ่ได้ขายย้อนมึงนี่ละ เฮ็ดเอา ปีนเอา ทางนี้เอา ถืกใจ ถืกใจไป ยังได้ถืกใจ หาหม่อง <coughs> ได้ไปได้หม่องไป เออ เข้าล็อก เข้าล็อกไป บ่เอาเข้าล็อกมานี่ เฮิบ เฮิบ ดาวละดาว ดาวละดาว ดาวละดาวละ ดาวละดาว เฮิบ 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 ดาวละดาว ดาวละ เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา คักคักคัก โอ้ย เอวโคตรดี คือพ่อมึงเลยว่ะ เฮิบ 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 พักก่อน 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 เอวมันสิเคล็ด เอวมันสิเคล็ด เออ พัก เอาไปไว้ทางนอกไปเนี่ย เอาเข้ามา ไว้ถิ่มไว้ทางนอกไปเลย มึงยังดึงเข้ามาอยู่เนาะ เอา เออ ตูดเข้ามา ตูดเข้ามา ปั๊บ ฮึบ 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 จึ๊บปั๊บ เออ จึ๊ก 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 เดาลาเดา เดาลาเดาลา เดาลาเดา เดาลาเดาลา เดาลาเดา นี่แหละมันก็โชว์พอง เมียมาแล้วนะ ข้างหลังนะ เมียมาน่ะ มันหยังเนาะครับ แบบนี้ทั้งวันยังได้มันว่าเด้ เฮบ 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 จับปะจับปะจับปะจับ เฮบ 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 เดาลาเดาลาเดาลาเดา เดาลาเดาลาเดาลาเดา เมื่อยก็พัก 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 อย่าฝืน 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 มาพัก มาพัก เออ นอนลงมานี่ นอนลง เออ พักซะไหมล่ะ ยกสุดท้าย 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 คักๆ เออ เอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ
มึงเฮ็ดหยังบักนี่ เซาแม่ เซา เซา โอ้ มึงอยากอายบ้านเขาเจ้าบ่ เขาเจ้าเบิ่งคลิปมึงแต่บักหลายเลยน่ะ วิดีโอนี่เซาแต่แม่ โอ้ยเหี้ย เหม็นกะเหม็น โอ้ มึงอยากอายเขาบ่วะ มาเบิ่งแล้ว เบิ่งลูก ลูก ลูกเบิ่งมันแน่ เบิ่งมันแน่ อย่ากัดกันเด้ อย่ากัดกันเด้ ยายขา มันกัดกันค่ะ
อย่าเด้ หมอนกูเด้ อย่าเด้ กูมีความสุขบ่ กูก็จะมากวนกูนะ เออ กูถอยกัน ถอยละ ยายมา ถอย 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 อย่าเด้ มันแย่งใส่กูเด้ โอ้ กูมีความสุขของกูอยู่ก็มากวนกูเนาะ กวนใจกูจังเลย เอามันเลยยาย เบิ่ง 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 เบิ่ง
เจ้ามานี่ลูกมา
อย่าเด้ กูบ่ได้ย้านเด้นี่
เจ้ามานี่
กูกำลังมีความสุข ถอยแม่ ถอย โอ้
เจ้านี่อ่ะ
อิจฉาฮอดหมอนเว้ย
เจ้าขนมนี่ลูกอ่ะ อ่ะ เจ้านี่อ่ะ
ข่อยถอยบ่ได้ดอกยาย ข่อยถอยมันสิชอบข่อยบักห่านี่ ไป
เจ้ามาขนม
ไปไกลๆ ส้นตีนกูเดี๋ยวนี้ อย่ามาแย่งความสุขของกู ไป
เจ้านี่
ไป ไป ลูกบักกล้วยนี่แม่ง โอ้ โอ้ มันลูกกูตัวนี้ ลืมข้าววะ ไปหายายก่อนดอก แยกย้ายไปละติ อ้าว ถ้าได้ไปติ เฮ้ย แนมหนากูเด้อมันแนมหนากูเด้อ
เอาเจ้าอ่ะอันนี้อ่ะเจ้านี่นี่
ยายอย่ามาห้าม ยายอย่ามาห้าม
เจ้านี่อ่ะเจ้าอ่ะ
ก็จะพ่อมันจะเก่งไปไหนเดี๋ยวนี้
ขนมอ่ะ
โอ้กำลังมีความสุขอุ้ย
ขนมขนมขนม
กำลังมีความสุขเนาะ
ขนม
ปาดโธมาขัดความสุขกับบ่ย่อมึงกันล่ะวะ
อ่ะลูกอ่ะ
กูถอยให้ก็ได้ดอกเฮ็บ
ขนม
เฮ็บอีหยังวะนี่ ไปไกลๆกูเด้อหยุดยายหยุดหยุดหยุด โอ้บักห่านี่ข่อยกำลังมีความสุขอยู่หยุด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 อันนี้ความสุขของข่อย บ่สนใจละใส่ต่ออย่างเดียวละดอกนี่ ใส่ต่อกันเนาะยายอย่าเพิ่มไปยายยายเบิ่งนี่กันยายยายเฮ็บเฮ็บเฮ็บขอสิช่วยเบิ่งยายเฮ็บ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 โอ้เมื่อยไปยายมาเบิ่งเว้ยขัดขวางความสุขเว้ยว้ายเอาโชว์ต่อกันมานี่เฮ็บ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 ยายมาเบิ่งข่อยก่อนยายเฮ็บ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 บ่สนผู้ใดเลยได้บ่นี่เฮ็บ เฮ็บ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  เช้าหรอกการละ เมื่อย